ตอนนี้เราอยู่ณอะไรนะนา
นาคนิวาส
คนิวาสนะครับผมก็คือพวกแถวๆเลียบด่วน
ซอยข้างหลังไอ้ลาดพร้าว71อ่ะ
แล้วก็อยู่ในโครงการ 71 ม.มีเพื่อนๆเนี่ยแนะนำมาบอกว่าพี่มันมีกะเพราอยู่ร้านหนึ่งเว้ยพี่น่าไปลองมากคือกะเพรา3ภาคคือตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันมีภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ครับ ครับ
จริงๆอ่ะมันมี4ภาคเว้ยแต่ว่าเขาเขียนบอกว่ากะเพรา3ภาคกะเพราไทยที่ไม่ธรรมดาอร่อยแบบนี้ที่นี่ ที่เดียวในโลก
ครับ
11 โมงถึง 4 ทุ่มเราไปลองดูไหม
ได้
ว่ากะเพรา3ภาค4ภาคเนี่ยจะเป็นยังไงวะ
สามภาคเนี่ยผมว่าเมื่อก่อนมันอาจจะยังเขาอาจจะยังไม่มีภาคอีสานป่ะเพราะแต่ละที่มีพริกเป็นเอกลักษณ์
ก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็ ดูว่าเฮ้ยภาคอีสานเนี่ยมีอะไรแกล้มบ้าง มีอะไรที่เป็น character ของ
อ่า
ภาคอีสานก็เพิ่มขึ้นมา
ครับแล้วผมทำการบ้านมาหนึ่งจานเนี่ยเขามีสามหลุมให้ด้วยนะ
นี่ ไอ้นี่ใช่ไหม
ถาดหลุมครับถาดหลุม
ไอ้โรงเรียนฐานโรงเรียนใช่ป่ะ
นะถาดโรงเรียนแยกภาคให้เลย ไปไปไป
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่าไป
ไป
เนี่ย
อยากรู้ต้องลอง เนี่ยสามภาค
กะเพราสามภาคหมูสับภาคกลางไก่ภาคใต้
เหนือภาคเหนือ
เนื้อสับภาคเหนือ
ข้าวหนึ่งที่ไข่ดาวหนึ่งฟอง
สี่ภาคไหม
ถ้าสี่ภาคเนี่ยหมูสับภาคอีสาน
เนื้อเหนือไข่ดอง
ไข่ดอง
ขายดีสี่ภาค ที่ไม่ต้องเอาถาดหลุมนะ
ใช่
เผ็ดร้อนพริกคั่วมะแขวนเนี่ย
มะแขวน
เครื่องเทศกะเพรากลางกะเพราโบราณภาคใต้เลย พริกเหลือง พริกป่นข้าวคั่วเฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะ
อ่า
ไข่ดาวไข่เค็มไข่แดงดองไข่แดงมันเงี้ยนะ
ใช่นี่ไง เออ
ไข่หูแม่งมีเยอะเลยว่ะ
มีไข่ตุ๋นซอสญี่ปุ่นด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเอาไหม
อ่ะ
ปลา
ไปไป
ลองดู อ๋อมีน้ำปลาด้วยว่ะ
ของเด็ดเขานะน้ำปลา
ครับอ๋อเดี๋ยวพี่จดเอง
เอาอันนี้ก็ได้ครับพี่เนอะ
ใช่ครับ
จิ้มเลยครับ
กะเพราสี่ภาคครับ
ข้าวสองจานแล้วก็ เอาไข่ดาวไข่ดาวเนี่ยเอาอย่างละหนึ่งไหม
เฮ้ยไข่เค็มดาวอ่ะ
ไข่เป็ดดาวหนึ่งไข่เค็มดาวหนึ่งไข่ดอง
โอ้โหมึงชอบกินไข่เหรอ
หนึ่ง เออกูอยากรู้
อ๋อได้
โอเคครับประมาณนี้ครับ
โอ้มีกะเพราคอหมูย่างด้วยว่ะพี่
เฮ้ย เลยเถิดอีกแล้วนะ
ไม่เอา สั่งไปสี่แล้วพอละ
ไม่เดี๋ยวแม่งเลยเถิด
เนื้อสับทอดกระเทียมโอ้ เฮ้ย
ราคาแม่งน่าสู้ด้วยอ่ะ70เอง
ผัดตับซอสกระเทียม
ราคาแม่งน่าสู้ด้วยเรื่องของเรื่อง
น้ำปลาขายมีน้ำปลาขายด้วยอ๋อสั่งได้ที่
อืม
Facebook
อ่า
กะเพราสามภาค
เล่นถาดหลุมเล่นถาดหลุม
ทันหลุมอะ
ผมมีทองด้วย วันนี้แหละได้กินทองแล้ว
ครับ
และทองแม่งกำลังขึ้นด้วย
ไก่ใต้ เดี๋ยวผมท่องให้ดูก่อนไหม
นี่
ไก่ใต้นะ
นี่
หมูภาคกลาง
เอ๊ะคุณไม่เอาภาษามาด้วย <laughs> ปันพื้โถโถ
อ๋อ ผัมพือ
คุณไม่เอาภาษามาด้วย
พี่บ้าว
เอ๊ะ
ไก่ใต้
ครับผมเอ๊ะต้องอย่างนี้
ไก่ใต้ อันนี้หมูผัดกะเพราภาคกลาง
ภาคกลางไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไร
หมูคั่วบ่
อ๋อนี่ ต้องอย่างนี้
ล่ำกะ
อ่า
หมูล่ำกะ
อ่า
ไอ้เหี้ยมั่วไปหมดเลยทีนี้
คุณเล่นภาคไหนกันเนี่ย
ส่วนมากถ้าผมไปเนี่ยภาคใต้ผมไม่ค่อยถนัด ผมชอบภาคเหนือเขาขา
ภาคเหนือก็มีเรื่องอยู่แต่ว่ายังไม่ขุดขึ้นมายังครับยัง
อย่าง นะกูย้ายภาคเลยกลัวภาคกลาง นั่นกูภาคกลางเถอะ
โอ้ภาคกลางก็มี
มีโหอีสานยังไม่ค่อยมีเยอะ
ภาคกลางก็มี อีสานได้
อีสานได้ชิมเปล่าๆก่อน
อีสานได้ คนเล่นอีสานก็เลยยังไม่มีเรื่องอะไร นี่นี่ ใส่ข้าวคั่ว
เพราะมันมีข้าวคั่วมามันคล้ายๆลาบเว้ย
เหรอ
เออมันอาจจะ
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งลาบลูกครึ่งลาบ
เออลูกครึ่ง
เออ
พอมีข้าวคั่วมันเลยแปลก
สไตล์ลูกครึ่ง
กลับมาภาคกลางนะแต่เรื่องเงียบหมดเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีแล้ว
ได้ครับ ไม่มีอะไรละภาคกลาง กินอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยเดินแบบตัวตรงดิ่ว อืม
นี่ไงโหสี่ภาคเฮ้ยของแท้ว่ะ
ผมขอเทสก่อนนะแต่ว่ากะเพรารสจัดจริง
โอ้โห โดนไป100ออเดอร์
อืม มาภาคเหนือเลยนะเดี๋ยวก่อนนะเพราะมีในใจอยู่
โอ้แต่ภาคเหนือไปบ่อยด้วย
ภาคเหนือเดินทาง
เดินทางเดินทาง
เราเดินทางไปไหว้พระไปนั่งสมาธิ
ไหว้พระ เดินทางบ่อยไหว้พระ
มีความ คุ้นกับมะแขว่นที่เราชอบอ่ะ
เหรอ
อืม มีความ
มีความใช่ใช่อยู่นะใช่ใช่อยู่นะ
มีความใช่ๆอยู่
โอ้โห นี่เขมือบเขมือบไม่สนว่าภาคไหนนะครับ
ภาคใต้ อืมไม่ได้เขมือบภาคเหนือ มีสติอยู่
อ่า
ภาคเหนือเนี่ยจะออกนอกลู่นอกทางไม่ได้เพราะว่าเราไปวัด
ไม่ได้ ใช่ไปวัด
ไปอะไรมันยาก
ไม่ได้ครับ
แต่ภาคใต้
ภาคใต้ โอ้ภาคใต้ก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ไปสามจังหวัดชายแดน
ครับถ้าไปนครพอมี
มันมี นครพอได้อยู่ นี่ไง ขอราดข้าวนะ
ภาคใต้อร่อยนะ
เครื่องแกงว่าเครื่องแกงที่เราชอบ
มันจะสว่างกว่าทุกภาคเลย
นี่
อืมพี่บ้าง
นี
มาทำงานเหรอ
่ นี่
มางานเหรอ ผมอยากให้คุณลองไหม มีของที่ดีคุณไม่กินคุณไม่กินทองไง กินได้ปะ
นี่ไง
คุณเล่นทองเลยเหรอ
ผมใส่ทองเลย
เล่นท็อปเลยนะ
นี่เห็นป่ะ คุณจะไปรอทำไม
อ่า
ทองคำเปลว
กินได้นะทองคำเปลว
ไม่ได้เราใส่มาทำเหี้ยนะ
นี่ภาคใต้
เข้มเลย เข้มเลยนะเป็นทางซอสๆนะนี่อีกอย่างหนึ่งนี่
ตัวแปร
พลาดไม่ได้นี่โอ้โห เยอะไปอะเปล่าแค่นั้นเอง
ครับโป๊ะโป๊ะกลับเพิ่มได้
โอ้โห แล้วค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด คอมโบนี้แม่งเดือดว่ะ
น้ำปลาใช่ป่ะ
โคตรดีโคตรใช่
เออเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยด้วยว่ะ
เล่นท้องอีก
ครับเล่นภาคกลางเล่นทองอีก
นี่ไง
อย่างภาคกลางเนี่ยคุณได้ไปที่ไหนบ้างไหม หรือว่าอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียว
กรุงเทพเดียวครับ
ครับหลักๆอยู่ในกรุงเทพ
ต่างจังหวัดไม่เลยครับนี่ครับ
อ๋อแสดงว่าเนี่ยตัวแปรละเพราะคุณใส่สองทีแล้วนะ
ตัวแปร ใช่ครับตัวแปรของผมเลยอันนี้ ถึงว่าทำไมเขามีขายอร่อยดิ
อ้าวเบิ้ล
ใช่ ไปส่งขั้วเลยอะ
ใช่ อันนี้จะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กินแล้วมีข้าวคั่วแล้วรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะหน่อย
อร่อยว่ะ
นะ
ดี อุ้ยได้เฉยเลยว่ะ อุ้ย
มัน feel เหมือนลาบนะแต่ไม่ใช่ เอาโรยอีก
เก่งเดียว นิดเดียวพอ เพราะว่าภาคนี้ จะเค็มนิดนึง
ครับ
เอาพริกอย่างเดียวพริกอย่างเดียว ปึ๊บ
อืม
ต้องมีครับ
ต้องมีนะนะนะกินทอง
ช้อนเงินช้อนทองคาบช้อนเงินช้อนทองมา
ครับ
หลังจากคลอดปุ๊บช้อนเงินช้อนทองหายไปไหนไม่รู้
ครับ
โอ้เหลือแต่หนี้สินโอ้หลังจากนั้นช้อนเงินช้อนทองก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนี่ไง
อืม อืม เขาเรียกว่าเด็กอันธพาลมาเกิด
นี่ไง
ภาคเหนืออันนี้เราจะคุ้นกับกลิ่นนี้เว้ยที่ผมบอกเมื่อกี้
ได้เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนขอกินเปล่า อืม
อืม
เคยชอบอันนี้ว่ะ
ผมชอบเหนือกับใต้ตอนเนี้ย
เฮ้ยชอบนี้ว่ะดีสัตว์ละ
feel เหมือนไปกินไอ้เนื้อหอมนะ
เออได้อารมณ์ได้อารมณ์
เออ แล้วก็
ได้อารมณ์
feel เนื้อหอมกับร้านลาบที่ปายอ่ะ
อันนี้ดีว่ะ อืม
เนื้อหอม
โอ้
เฮ้ยต้องกินคู่อันนี้เว้ย
เนี่ยแหละ
ถ้าเป็นใต้เขาจะกินกับไข่เค็ม
นี่ไงนี่ไง นี่ไงชัยยาเหรอนี่ไง
อ่า ถ้าเป็นสุธิราชจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับอันนี้ใช่ยา
ใช่ครับผม ชัยยา หลังสวนนะหลังสวนนี่
ครับ
เมื่อก่อนซื้อจังเลยไข่เค็มเนี่ย
มันไม่ได้กินซื้อมาเก็บ
ใช่ ได้
ลาขึ้นเลยนะ
นี่ไง
ครับ
คุณหวาน
อืม คุย เป็นปมวัยเด็กไม่ค่อยได้กินไข่เดียวลาขึ้นก่อน
เฮ้ย อืมคือเวลาไปซื้อไข่เค็มชัยยามันจะมีที่แข็งแล้วกับยังไม่แข็งเลย
ใช่ไอ้ยังไม่แข็งก็ต้องมาต้มก่อนเนี่ยหรือว่าต้องรอให้มันเสร็จวะ
น่าจะรอให้มันเสร็จว่ะ7
จำไม่ได้
วันอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า น้ำซุปก็จะคล้ายๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ใช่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 
ซุปปลาแห้ง
เออว่ะ ดีเลยอะ
คือเมื่อกี้กินกินไปอ่ะ มันไปเรื่อยๆของมันอ่ะบอกไม่ถูกมัน feel อ่ะนะ
อันนี้ออกคั่วเลยนะ
ใช่ออกคั่วนิดนึงแต่เหมือนเขาจะเน้นที่ซอสป่ะ
เนี่ย
ซอสเขาเป็นหลัก
ได้พี่เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
อืม
มาอีกแล้วนะ
ผิดภาคนะมันต้อง ไข่ดองเขาใส่กับภาคเหนือป่ะ
ผมขอเลยแล้วกัน ผมขอเลยแล้วกัน
อ่า
ไม่รู้อยู่ภาคไหนคนไทยด้วยกันอยู่แล้วคุณ
ทุกภาค
อย่าไปแบ่งแยกเลย
พวกกันทั้งนั้น
แล้วพวกกันอย่าไปแบ่งแยกกันเลย อันนี้คุณชอบแน่เลยว่ะ
เหรอ
อืม
อ๋อมันมีกลิ่นอยู่แล้วไข่ดอง
ใช่ ชอบอันเหนือป่ะนั่งเรือหลงนิดหน่อยนะ
นะ
อืม
ชอบทางเหนืออยู่ละ
เรียบคนนะ
นี่ ผมว่าดี ทางเหนือเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้เพราะว่าไข่เค็มละ
อืม
นี่ครับ ไอ้กลิ่นนั้นอะกลิ่นมะแขวนอะ
เนาะ โอ้ได้อารมณ์ได้อารมณ์ อืม
แต่พอมากินของอีสานมันกินเปล่าๆมากกว่า
อร่อยนะ
ถ้ามันมีข้าวคั่ว
เฮ้ยคุณกินน้ำปลายัง น้ำปลา
ทุกอย่างว่ะ
เดี๋ยวคอยดูว่า
มันไป ด้วยกันหมดใช่ไหม
เดี๋ยวดูว่าคุณชอบภาคไหนสุด
น้ำปลากับภาคกลางไข่ไม่ต้อง
โอ้โห
ใส่กับภาคกลางบูทดีกว่า
นะ
บูทบูทบูท
บูทเลยอะผมว่าน้ำปลาพริกนี่เหลือหลายนี่ว่ะ คือภาคใต้ นี่ไงในหัวนี่ไงในหัวเหรอ
อืม
ในหัว
มันได้กลับนคร
นี่มีคนกินเหนือกับไอ้นี่ก่อน เหนือกับน้ำปลาพริกก่อน กูจะแบบเอ้ยได้เหรอวะได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้เหรอ
ได้เหรอเนี่ยนี่ นะ
ผมว่ากลางเข้ากับน้ำปลาพริกสุด
ผมชอบภาคเหนือ
เหรอ
เหนือกับน้ำปลาพริก
อยู่
นี่ นี่นี่
อืม ถ้าติดกระเทียมมาไม่ใช่เลย
นะ
อืม
สุดท้ายนี่ว่ะ นึกถึงทำทำไมวะ
นะ
รวมเลยนี่ไง
รวมเลย กะเพรา คนไทยด้วยกัน
นี่ไง สี่ภาค นี่ไงสี่ภาค นี่กะเพราสี่ภาคเนี่ยของจริงเนี่ยสี่ภาคต้องกินนี้
ของจริงอะ ไข่ด้วยไหมไข่ด้วยไหม
ได้
โหนี่เราเล่นเขาหมดหมดนะ
โอ้มันอร่อยอ่ะ
ไอ้เครื่องน้ำปลาหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ดิ
เจาะเลย
เปิบ นี่ไง
อยู่อ่ะอยู่อ่ะจาน
ผมควรโปะยังไงเนี่ย นี่นะ
นั่นแหละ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  คำนี้
หมดปะวะหมดปะวะเฮ้ยหมดว่ะเฮียหมดว่ะเฮียหมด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 
เฮ้ยหมดว่ะหมดว่ะ โอ้ยคำนี้
เฮียหมดสัตว์อะ
ถ้าใครกำลังหิวข้าวตอนมืดๆอ่ะ
โหหมดว่ะ
โคตรน่าเห็นใจอ่ะ
คุณเอาคำนี้คำนี้คำนี้
เฮ้ยเฮ้ย ถ้ากลัวไม่หมดจ้ะ ผมเอานี่เอานี่ลงก่อน
อ๋อเออถ้ามันจะตักเขาไว้นี่
นี่ลงก่อน อีสาน
โอ้ มา
ใต้
นี่เหรอ ตบเหนือ
เหนือ โหเฮีย เหนื่อยแกวันนี้
น้ำปลาน้ำปลา นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
นี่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 โอ้โห
นี่แหละ นี่แหละจาน เฮ้ยถ้าแม่งขึ้นมาได้นะเว้ย
นี่อ่ะ
เฮ้ยผมว่าแม่งขึ้นมาได้ว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
แต่ต้องฝึกหน่อยนะอันนี้
โอ้โห เฮียแม่งกายกรรมชัด หืม
โอ้แม่งหวาดเสียวพอๆกับไต่เชือกอะไต่เชือกอะโอ้โหตบ
แล้วเอาภาคอีสาน ปิดกั้นไว้ไม่ให้มันออกมา
อ๋อ ทำฝายทำฝาย
อืมกินไปกินมาหมดนะ
หมดนะเฮ้ย กินไปกินมาหมดนะถูกใจ
character ชัดดีนะ
โอ้โหอย่างชัดเลยอะ
อืม
ขอเก็บงานแป๊บนึงได้ไหม
ได้ ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น คิดเงินหน่อยครับโอ้โหจุกกันเนี่ยโอ้เจ้าจุกนี
เจ้าจุกเจ้าจุก่ เอากี่ถ้วย
ไอ้เจ้าจุกนี่อะไร
เต้าหวย
ใช่ใช่
525
525ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ครบรสนะ
แล้วกินแล้วชัดนะแต่ละภาคชัดอยู่
โอ้ยนี่อยู่ทั่วเลยเว้ยขนมปังเยาวราช ขนมปังไส้แตก
ไส้แตก เรียบร้อยแล้วครับ
แม่งอยู่ทั่วหมดเลยเนี่ย ไปห้างก็เจอ
อืม
อยู่นี่แม่งก็เจอ
แต่มึงจะไปต่อคิวเยาวราชไหวไหมล่ะตอนนี้ยาวแถวโคตรยาวเลย
แต่ความเป็นแบบ original นะคนแม่งอยากกินแบบ
ต้องไปตรงนู้น
พื้นเหนย เดินผ่านใครรองเท้าใหม่นะมึงเอ้ยไอ้เหี้ยเดินผ่านแม่งล้างแน่
แล้วเมื่อก่อนมันยุคไวรัลยุคหนึ่งต้องไปกัดตรงนั้นแล้วให้มันย้อยเปิดมือ
ได้
เปิดปากอะตอนนั้นเรายังไปกันเลย5-6 ปีแล้ว
ได้7 ปีแล้วแม่งเลอะปากเลอะมือเลยไอ้เหี้ยมันเนี่ยเหี้ยมันอยู่แม่งเจออ่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ แต่ไม่เอานะวันนี้ไม่เอานะ ปังไส้แตก
เฮ้ย ลองไหม
นี่ ร้านหนูเนี่ยลูกชิ้นหมูฮีโร่
ฮีโร่ ได้ครับ ระหว่างรอไปเล่นลูกชิ้นหมูฮีโร่มาก่อน แต่ไฮไลท์มันอยู่วันนี้
ไส้แตก
เหลือ
น้ำจิ้มทางไหนเนี่ย
ทางชลบุรีไหม
อ๋อทางชลบุรีนะ
ถ้าชลบุรีเนี่ยใสๆ
มาง่ายๆแล้ว ไม่รู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ได้ป่ะ
คนดูแม่งงงนะ
ถ้าไม่เอาตัดออกให้หน่อยนะ
ทางไหนว่าทางชลบุรี
ไหนๆก็มา work นี่ละเล่นให้ครบๆไป
อืม
ใช่ป่ะ
ดี น้ำจิ้มแบบที่ผมชอบเลยมันเหมือนเรากินไอ้พวกแบบว่าลูกชิ้นปลาระเบิดอะ
น้ำจิ้มไม่ได้หนักมากอ่ะ
อืม
มันจะมีบางอันที่แบบ หนักพริกเผาพริกอะไรมาใช่ป่ะพริกขั่ว
ใช่ใช่ เนี่ยมันจะเป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
กำลังดี
มันก็อร่อยดี
ครับ
อืม
ดี
อร่อยนะอุตส่าห์เลิกกินไปแล้วหลายปี
แต่ว่าให้หวนให้คิดถึงเยาวราชกันดีเพราะหลังๆเขาชอบไปเดินบรรทัดทองกันนี่ <laughs> เยาวราชไม่ค่อยไปแล้วไม่มีที่จอด
ไปเลย โอ้โหดูความเยอะของมันดิ
เดี๋ยวคุณบีบมานิดดิ
เนี่ยดูดิ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่มันอยู่ตรงตูดอีกนะอยู่ตรงตูดอีกนะ
อ๋ออยู่ตรงตัวดีเหรอ
พอตอนโตมาเพิ่งรู้ว่ากินแบบไม่ต้องเลอะก็ได้
อ่า <laughs> จะได้ไม่ต้องหาที่ล้างมือล้างไม้ด้วย อ๋ออันนี้นี่เนี่ยพอกินแล้วมันจะฉลับออกเนี่ย
อืม
มันจะฉลับออกหน่อยถ้าไม่ระวัง
แล้วบางทีตูดมันจะไอ้นี่
ทะลุก่อน ผมว่าที่มันไม่ทะลุเพราะว่าสาขาที่เป็นแฟรนไชส์อาจจะไม่ได้ใส่ให้เยอะเท่า original
ไอ้น้องแม่ง
ล้น
บีบมาแม่งล้นมือเลยนะ
โอ้โห เพะเพะ
อ่ะพูดละเดี๋ยวพูดเยอะ
กินไม่หมดแล้วคุณไปวางตะแคงไว้อีก
เอออันนี้อะไรพี่
ชาไทยเพราะว่าสังขยาหมด
พี่แม่งเหมือนคนแลบลิ้นเลย
เอาเลยดีกว่า
นะ
ขนมปังเขาเรียกว่าเหนียวเหนียวเด้งเด้งไงไม่รู้
ใช่เหนียวเหนียว
เนาะ
คือผมอ่ะผมเป็นโรคประหลาดด้วยเมื่อก่อนอะ
อืม
ต้องเอาไอเนี่ยไปแช่เย็น แล้วผมชอบเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเลอะละเลอะละ
ห้องน้ำอยู่ไกลด้วย
นี่ไงใช่ด้วยนี่ไง
เนาะอย่างเงี้ย แต่ถ้าที่เยาวราชมันจะย้อยกว่านี้
ย้อยว่ะเนี่ยผมจะเป็นโรคจิตคือต้องเอาไปแช่เย็น
แล้วมันให้รสชาติไง
มันจะแข็งแข็งและครีมมันจะแบบหนืดกว่านี้
อ่า
เออผมก็เลยแบบชอบมันมั้งแต่ว่าหลายคนหรือว่าแม่ผมก็แบบรู้สึกว่าโอ้โหแช่เย็นแม่งกินไม่ได้เลยวะอะไรเงี้ย
ว่าไม่ได้แข็งไหม
ใช่ปะ <laughs> แต่ผมกลับชอบมันนะ แปลกประหลาดดิ
ไม่ได้กินนานเนี่ย แสบลิ้นดิ
มันก็เพลินๆดี
โอ้โหใครสายหวานนี่ตายเลยเนี่ย
ตายผมว่า อุ้ยนี่ไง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 
เนี่ย เนี่ย
นั่นแหละได้แล้วเดี๋ยวไปล้างมือตรงนี้เอง
แล้ว โอ้กูยังกินหมดเลยมึงกินไม่หมดเลยอะ
<laughs> อ่าก็เมื่อกี้กินกะเพราสี่ภาคไป
ครับ
ผมว่ามันเพลินดี
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเวลากะเพราเราไปอยู่กับสี่ภาคอะ ที่มันมีอะแบบไหนอะ
character แบบไหนบ้าง
character แบบไหนเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมาลองดูว่ะ
อืม
แต่สำหรับผมผมว่าเป็นเพลินดีนะ
แล้วได้ทุกภาคด้วยนะ
ใช่มันเราก็ไม่รู้บอกว่าไงเพราะว่าเขาทำเฉพาะตัวมากอะถ้าเราบอกว่าแม่งอร่อยเลยอย่างเงี้ยคนที่ชอบกินกะเพราอีกแบบหนึ่งจะมากินก็ ไม่รู้ว่าจะชอบขนาดไหน
อย่างที่คุณพูดถูกเลยนะเพราะว่ามันจะมีกะเพราอีกแบบกับกะเพราอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่กล้าการันตีว่ามันประมาณไหน
อืม
แต่ว่าเราอะชอบนะมันเพลินดี
อืม อืม
นะครับผม
ผมว่าในวันที่อยากกินกะเพราอันนี้ก็ตอบอันนี้ก็ได้
ใช่ได้
อืม
ในเวิร์กไอเนี่ย
ไม่โบ
71เนี่ย
71 ม
ครับผมไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆจิบไอ้นี่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ไป
ไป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 
ไม่เอาให้หมดอ่ะโอ้ยอะโวคาโดเลยเหรอ
โอ้ใช่เพราะมีนี่นี่ก็เลยไม่หมด
พาพี่ไปล้างมือหน่อยได้ไหม
<laughs>
ไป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 